สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่luangpee baiboon พอดแคสต์ ใน EP นี้เรามาคุยกันในหัวข้อ วิธีคุยให้คนรัก ใช้หลักปิยวาจา ซื้อใจทุกคนที่คุณเจอ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงดูมีเสน่ห์ในคำพูด ไม่ว่าจะพูดอะไร ก็มีแต่คนสนใจ เชื่อถือ และอยากอยู่ใกล้ ในขณะที่เราบางครั้งพูดดีแล้ว แต่กลับถูกเข้าใจผิด หรือคำพูดของเรากลับสร้างกำแพงระหว่างเรากับคนอื่น นี่คือปัญหาใหญ่ของการสื่อสารในยุคปัจจุบัน ที่เรามีเครื่องมือสื่อสารมากมาย แต่กลับขาดทักษะในการสื่อสารด้วยใจ ความลับของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการพูดที่ซับซ้อนตามตำราตะวันตกครับ แต่อยู่ที่หลักธรรมง่ายๆ ที่เรียกว่า ปิยวาจา วิกฤตการณ์ทางวาจา ทำไมเราถึงคุยไม่เป็น ทุกวันนี้เราอาศัยอยู่ในโลกที่ วจีกรรม หรือการกระทำทางคำพูด ถูกใช้ในทางที่ผิดมากที่สุด ทั้งในการสื่อสารส่วนตัวและในโลกออนไลน์ นี่คือวิกฤตการณ์ที่ทำลายความสัมพันธ์ของเราโดยไม่รู้ตัว 1. คำพูดที่ขาดเจตนาและสติ พูดด้วยความเคยชิน เรามักพูดเร็วเกินไป และพูดด้วยความเคยชิน โดยไม่ได้ตั้งใจว่าคำนี้จะส่งผลดีต่อผู้ฟังจริงหรือไม่ คำพูดที่เราขาดสติ คือคำพูดที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุด เพราะมันมาจากความประมาท พูดด้วยโทสะและอวิชชา หลายครั้งคำพูดที่ทำร้ายคนอื่น ไม่ได้ออกมาจากความตั้งใจที่จะทำร้าย แต่มาจากความโกรธ โทสะ หรือความไม่รู้ที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ทำให้คำพูดกลายเป็นอาวุธที่สร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์อย่างไม่น่าให้อภัย 2. คำพูดที่สร้างกำแพงทางสังคม การนินทาและส่อเสียด คำพูดที่ส่อเสียด หรือคำพูดที่นินทาคนอื่นทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า คุณเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ เพราะถ้าหากคุณพูดถึงคนอื่นลับหลังได้ คุณก็อาจจะพูดถึงเขาได้เช่นกัน นี่คือการทำลายความไว้ใจ และสร้างกำแพงทางสังคม คำพูดที่โอ้อวด การพูดโอ้อวด หรือการพูดเพื่อยกตนเองให้สูงกว่าผู้อื่นทำให้คนอื่นรู้สึกว่า คุณเป็นคนแปลกหน้า และสร้างกำแพงทางความรู้สึกทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้และไว้ใจคุณ เพราะทุกคนรู้ว่าความน่าเชื่อถือไม่ได้มาจากคำพูดที่ยกตนเอง แต่มาจากความจริงใจ ปิยวาจา หลักธรรมแห่งการซื้อใจ ปิยวาจา เป็นหลักธรรมในชุดสังคหวัตถุสี่หลักธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจสี่ประการ หมายถึง วาจาอันเป็นที่รัก หรือคำพูดที่สร้างมิตร 1. ความหมายที่แท้จริงของปิยวาจา ปิยวาจาไม่ได้หมายถึงการพูดหวาน การประจบสอพล้อ หรือการพูดโกหกเพื่อให้คนชอบครับ นี่คือความลับที่เราต้องเข้าใจ แต่หมายถึงการพูดที่จริงใจ สัจจะ และเปี่ยมด้วยความเมตตาจิต ซึ่งรวมองค์ประกอบสำคัญ 4 อย่างเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ สัจจะ คำพูดนั้นต้องตั้งอยู่บนความจริงเสมอ เมตตาจิต คำพูดนั้นต้องมีเจตนาดีต่อผู้ฟัง คืออยากให้เขาพ้นจากทุกข์และมีความสุข กาลัญญุตา ต้องพูดในเวลาที่เหมาะสมและรู้กาลเทศะ อัตถจริยา ต้องพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ฟัง ไม่ใช่เพื่อความสะใจหรือความสุขของผู้พูดเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่คุณรวมองค์ประกอบทั้ง 4 นี้ได้ คำพูดของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ผู้คนรัก เคารพ และเชื่อถือคุณอย่างเป็นธรรมชาติ 2. ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนของปิยวาจา การฝึกปิยวาจาไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นชอบครับ แต่เป็นกรรมดีทางวาจาที่ส่งผลต่อชีวิตคุณโดยตรง สร้างความน่าเชื่อถือ ผู้คนเชื่อมั่นในคำพูดของคุณ เพราะรู้ว่าคุณพูดด้วยความจริงใจและไม่มีเจตนาซ่อนเร้น สร้างเสน่ห์ คุณจะกลายเป็นผู้มีเสน่ห์ทางวาจา ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และพร้อมที่จะเปิดใจพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมา สร้างความสงบอินภัย การที่คุณไม่สร้างวจีกรรมที่เป็นพิษ จะทำให้จิตใจคุณสงบและเป็นสุข เพราะไม่ต้องคอยกังวลถึงผลกรรมของการพูดที่ขาดสติ
สัจจะ รากฐานแห่งความน่าเชื่อถือที่ไม่มีใครซื้อได้ เพื่อนๆครับคำพูดจะเป็นที่รักและน่าเชื่อถือได้ ก็ต่อเมื่อมันตั้งอยู่บนความจริงเท่านั้น นี่คือหลักการพื้นฐานที่สุดของการสื่อสารที่ยั่งยืน ในทางธรรมะ สัจจะไม่ได้หมายถึงการพูดในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการเท่านั้น แต่หมายถึงการพูดที่จริงใจและตรงกับความเป็นจริงครับ 1. ทำไมความจริงจึงดึงดูดและให้ความมั่นคง ความเป็นจริง มนุษย์ทุกคนต่างแสวงหาความมั่นคง และความน่าเชื่อถือในความสัมพันธ์ การที่คุณพูดความจริงเสมอทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นคงภายในของคุณ พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้คุณ เพราะไม่ต้องคาดเดาหรือหวาดระแวง การสร้างความสงบภายใน ความสงบที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ต้องคอยจำว่า ฉันโกหกอะไรใครไว้บ้าง การที่คุณดำรงตนอยู่ในสัจจะทำให้จิตใจคุณเป็นอิสระจากความหวาดระแวง และภาระในการปกปิด ซึ่งนำมาซึ่งความสงบภายใน นี่คือผลตอบแทนของการรักษาศีลข้อ 4 มุสาวาทาเวรมณีอย่างชัดเจนที่สุด การรักษาความจริงใจคือการลงทุนในความสุขของตัวเราเอง 2. การทำลายสัจจะที่ทำร้ายตนเอง มุสาวาทคืออาวุธที่ย้อนกลับมา การพูดโกหก หรือมุสาวาทไม่ได้ทำลายแค่ความเชื่อถือของผู้อื่น แต่เป็นการทำลายความสงบภายในของเราเองครับ ทุกครั้งที่คุณโกหก คุณต้องใช้พลังงานมหาศาลในการจดจำคำโกหกนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผย ซึ่งนำมาซึ่งความเครียด ความหวาดระแวง และความไม่สงบใจตลอดเวลา นี่คือวิบากกรรมทางใจที่เกิดขึ้นทันที การพูดเกินจริง การพูดโอ้อวด หรือพูดเกินจริงเพื่อให้ตัวเองดูดี หรือเพื่อให้ได้รับการยอมรับ ก็ถือเป็นการทำลายสัจจะเช่นกันครับ เพราะมันทำให้คุณสูญเสียความน่าเชื่อถือในระยะยาว และสร้างความยึดมั่นถือมั่นในอัตตา หรือความยึดมั่นในตัวตนที่เป็นภาพลวงตา วิธีพูดความจริงอย่างมีเมตตา The Art of Gentle Truth ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการพูดความจริง คือการที่เรามักจะพูดมันออกไปในลักษณะที่หยาบคาย หรือทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น เราจึงต้องใช้เมตตาจิตเข้ามาเป็นเครื่องมือในการนำเสนอความจริง 1. หลักการพูดความจริงที่มาพร้อมกรุณา กรุณาคือหัวใจ ก่อนจะพูดความจริงที่อาจจะเจ็บปวด จงใช้กรุณา หรือความสงสาร คิดให้เขาพ้นทุกข์เข้ามานำหน้าเสมอ ถามตัวเองก่อนว่าคำพูดนี้จะช่วยให้เขาดีขึ้น หรือจะแค่ทำให้ฉันรู้สึกดีที่ได้พูด ถ้าคำตอบคือข้อหลัง จงเลือกที่จะเงียบ ระบุการกระทำไม่ใช่ตัวตน จงวิจารณ์การกระทำของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา อย่าพูดว่า เธอเป็นคนขี้เกียจ แต่พูดว่า ฉันเห็นว่างานชิ้นนี้ยังขาดความพยายาม การทำเช่นนี้เป็นการให้เกียรติความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น และทำให้เขายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น 2. การใช้ภาษาแห่งฉัน หรือ I statements และการรับผิดชอบ ใช้ภาษาแห่งฉัน แทนที่จะกล่าวโทษว่า เธอทำงานผิดพลาด เป็นการตัดสิน จงเปลี่ยนเป็น ฉันกังวลว่าโครงการอาจมีปัญหาจากจุดนี้ เป็นการรับผิดชอบต่อความรู้สึกและปัญหาของเรา การใช้ภาษาแห่งฉัน แสดงให้เห็นว่า คุณไม่ต้องการทำลายเขา แต่คุณต้องการร่วมมือเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งเป็นพลังงานที่อ่อนโยนและสร้างสรรค์มากกว่า
เมตตาจิต คือเจตนาที่บริสุทธิ์ ที่ปรารถนาให้ผู้ฟังมีความสุข และพ้นจากความทุกข์ นี่คือหัวใจที่ทำให้คำพูดของเราแตกต่างจากการวิจารณ์ทั่วไป 1. เมตตาเปลี่ยนคำพูดให้เป็นของขวัญ ตรวจสอบเจตนา ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไป จงใช้สติตรวจสอบเจตนาของตัวเองก่อนเสมอว่า ฉันพูดสิ่งนี้เพื่ออะไร ถ้าเจตนาคือ การสั่งสอน โอ้อวด หรือระบายอารมณ์ นั่นไม่ใช่เมตตาจิตครับ แต่เป็นการสนองอัตตา เจตนาแห่งความหวังดี เมตตาจิตจะทำให้คุณเปลี่ยนคำวิจารณ์ให้กลายเป็นการให้กำลังใจ และการให้แนวทาง ถามตัวเองว่าคำพูดนี้จะช่วยให้เขามีพลังใจที่จะแก้ไขตัวเองได้หรือไม่ ถ้าใช่ นั่นแหละคือปิยวาจาที่แท้จริง 2. การพูดเพื่อสร้างกำลังใจและยุติการตำหนิ เน้นอนาคตไม่ใช่อดีต เมตตาจิตสอนให้เราพูดถึงทางออกมากกว่าพูดถึงปัญหา จงหลีกเลี่ยงการตำหนิหรือการตอกย้ำความผิดพลาดในอดีต เพราะการทำเช่นนั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ หรืออรรถจริยา แต่จงมุ่งเน้นไปที่ขั้นตอนต่อไป และสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้น หลักการชม3ตำหนิ1ในทางจิตวิทยาและทางธรรม การชมหรือการให้กำลังใจควรมีสัดส่วนที่มากกว่าการวิจารณ์เสมอ จงฝึกค้นหาสิ่งที่ดีงามในตัวผู้คน และพูดถึงมันบ่อยๆ ก่อนที่จะเสนอแนะสิ่งที่ต้องแก้ไข กาลัญญุตา ความรู้กาลเทศะแห่งการสื่อสาร กาลัญญุตาคือความรู้กาลเทศะในการพูด ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการทำให้ปิยวาจาของเราสำเร็จผล ความจริงที่พูดผิดเวลาก็ไม่ต่างอะไรจากคำหยาบคาย 1. เวลาและสถานที่ที่เหมาะสม สถานการณ์แห่งโทสะ จงหลีกเลี่ยงการสื่อสารเรื่องสำคัญในขณะที่คู่สนทนาหรือตัวคุณเองกำลังมีโทสะหรือความโกรธรุนแรง เพราะในเวลานั้นปัญญาไม่ทำงาน มีแต่ความอยากเอาชนะเท่านั้นที่ทำงาน จงใช้ขันติคือความอดทนรอให้สถานการณ์สงบลงก่อน ความเป็นส่วนตัว การวิจารณ์หรือการพูดความจริงที่ละเอียดอ่อน ต้องทำในที่ลับ หรือในพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น การวิจารณ์ผู้อื่นต่อหน้าสาธารณชน หรือต่อหน้าคนอื่น ถือเป็นการทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของเขาอย่างรุนแรง ซึ่งขัดต่อเมตตาจิตอย่างสิ้นเชิง 2. การรู้จังหวะความพร้อมของคู่สนทนา ฟังก่อนพูด กัลยัญญุตาที่แท้จริง คือการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนเป็นผู้พูด จงฟังอย่างตั้งใจ เพื่อให้รู้ว่าคู่สนทนาพร้อมที่จะรับฟังความจริง หรือคำแนะนำของเราแล้วหรือไม่ ถ้าเขายังอยู่ในช่วงของการระบาย หรือต้องการเพียงการรับฟัง จงทำหน้าที่กรุณา คือการรับฟังด้วยความสงสารไปก่อน การขออนุญาตสำหรับเรื่องที่ละเอียดอ่อน จงฝึกขออนุญาตที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้ก่อน เช่น ฉันขออนุญาตให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้ไหม การทำเช่นนี้เป็นการให้เกียรติ และทำให้คู่สนทนาเปิดใจรับทางมากขึ้น
อัตจริยาคือการพูดเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพื่อทำลาย 1. การพูดเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพื่อทำลาย เน้นทางออก หรือ solution oriented จงฝึกฝนการเปลี่ยนคำพูด จากการบ่นไปสู่การเสนอทางออกแทน แทนที่จะพูดว่า ปัญหาเดิมๆนี้ไม่เคยถูกแก้เลย จงเปลี่ยนเป็น เราลองปรับวิธีการนี้ดูไหม เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การพูดเพื่อสร้างกำลังใจ อัตจริยา คือการเป็นแหล่งพลังงานบวกของผู้คน จงให้คำชม คำขอบคุณ และคำให้กำลังใจอย่างจริงใจเสมอ การทำเช่นนี้เป็นการให้ทานทางวาจา ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และอยากอยู่ใกล้คุณ 2. การหลีกเลี่ยงวจีกรรมที่เป็นพิษ 4 ข้อ ตามหลักธรรม วจีกรรมที่เป็นพิษ 4 ข้อนี้ คือสิ่งที่ทำลาย ปิยวาจา และทำลายความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิง จงตั้งสติเพื่อละเว้นจากสิ่งเหล่านี้ มุสาวาท คือ การทำลาย สัจจะ โดยการโกหก หรือพูดเกินจริง ปิสุนาวาจา คือ การนินทา การยุแหย่ หรือการพูดจาที่ทำให้คนอื่นแตกแยก ผรุสวาจา คือคำพูดที่ก้าวร้าว หยาบคาย หรือคำพูดที่ทำลายศักดิ์ศรีของผู้อื่น สัมผัปปลาปะ คือ การพูดเรื่องไร้สาระ การบ่นพร่ำซ้ำซาก หรือการกล่าวโทษซ้ำๆ โดยไม่มีเป้าหมายในการแก้ปัญหา
เพื่อนๆครับ เมื่อเราทราบองค์ประกอบของปิยวาจาแล้ว เราก็ต้องนำมาสู่การฝึกปฏิบัติ เพราะความรู้ที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้อย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ต่างอะไรกับตำราที่ไร้ค่าครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงการฝึกสติเป็นรากแก้ว เพื่อให้ปิยวาจา กลายเป็นนิสัยที่ยั่งยืนของเรา การฝึกสติเป็นฐานของปิยวาจา Mindful Speaking ปิยวาจาจะไม่เกิดขึ้นได้หากปราศจากสติ เพราะสติคือผู้เฝ้าระวังไม่ให้วจีกรรมที่เป็นพิษเล็ดลอดออกมาจากใจเรา 1. การใช้สติตรวจสอบก่อนพูด The Five Second Rule หยุดก่อนพูด จงฝึกใช้กฎ 5 วินาทีก่อนพูดเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องที่ละเอียดอ่อน หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ในช่วง 5 วินาทีนั้น ให้คุณตรวจสอบองค์ประกอบของปิยวาจาในใจอย่างรวดเร็ว จริงไหม สัจจะ เมตตาไหม เมตตาจิต ตอนนี้เหมาะไหม กาลัญญุตา มีประโยชน์ไหม อัตถจริยา ผลลัพธ์ การฝึกเช่นนี้เป็นการสร้างตัวกรองทางวาจาที่แข็งแกร่ง เมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆ การตรวจสอบนี้จะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ และคำพูดของคุณจะมีแต่ความจริงใจและเมตตา 2. การฝึกความอดทนในการฟัง ขันติ การเป็นผู้ฟังที่ดีปิยวาจาที่แท้จริง ต้องเริ่มต้นที่การฟังที่ดีครับ จงฝึกใช้ขันติ ความอดทนในการฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ขัดจังหวะ ไม่ตัดสิน และไม่เตรียมคำตอบในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดอยู่ ความเมตตาที่เกิดจากการฟัง การฟังด้วยความอดทนและตั้งใจ เป็นการแสดงความเมตตาและความเคารพสูงสุดต่อคู่สนทนา การทำเช่นนี้เป็นการเปิดประตูให้คู่สนทนาไว้วางใจ และพร้อมที่จะเปิดใจพูดความจริงกับคุณ การประยุกต์ใช้ปิยวาจากับความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก ปิยวาจาไม่ได้มีไว้ใช้กับคนที่รักเราอยู่แล้วครับ แต่มีไว้ใช้เพื่อซื้อใจผู้คนที่เราไม่คุ้นเคย หรือซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหา 1. การพูดกับคนที่คุณไม่ชอบ ฝึกอุเบกขา หลักการจงใช้อุเบกขาเข้ามานำหน้าในการสื่อสารกับคนที่คุณไม่ชอบ อย่าปล่อยให้อคติส่วนตัวมากำหนดคำพูดของคุณ การปฏิบัติ จงสื่อสารอย่างเป็นกลางและให้เกียรติเสมอ พูดเฉพาะเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานหรือความสัมพันธ์ที่จำเป็น การทำเช่นนี้เป็นการรักษาความสงบภายในของคุณเอง และไม่เปิดช่องให้โทสะเข้ามาควบคุมคุณได้ 2. การพูดในยามวิกฤต ซ่อมแซมด้วยปิยวาจา เมื่อเกิดความเข้าใจผิด หากคุณถูกกล่าวหาหรือถูกเข้าใจผิด จงใช้สัจจะ พูดความจริงอย่างอ่อนโยน เมตตาจิต และกาลัญญุตา เลือกเวลาที่เหมาะสมเพื่ออธิบาย การตอบโต้ด้วยความโกรธ จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง การใช้คำพูดเยียวยา จงใช้คำพูดที่แสดงความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝ่าย และเสนอทางออก อัตจริยา เพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ การใช้ปิยวาจาในยามวิกฤต คือบททดสอบที่แท้จริงของความสามารถในการสื่อสารของคุณ
ปิยวาจาคือวาสนา บทสรุปสู่การเป็นผู้มีเสน่ห์ทางวาจาอย่างยั่งยืน เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของ Podcast EP นี้ วิธีคุยให้คนรักแล้วครับ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้ถอดรหัสความลับของปิยวาจา ตั้งแต่รากฐานของสัจจะ ไปจนถึงการปฏิบัติสติในยามวิกฤต ในส่วนสุดท้ายนี้ ผมจะสรุปหัวใจทั้งหมดของปิยวาจา และขอเชิญชวนเพื่อนๆ ตั้งปณิธานแห่งวาจา เพื่อให้คุณกลายเป็นผู้มีวาสนาดีทางวาจาอย่างแท้จริงครับ การทบทวนหลักการทั้งหมด ปิยวาจาสี่มิติ จงทบทวนสี่องค์ประกอบนี้ให้ขึ้นใจ เพราะนี่คือสูตรสำเร็จในการสร้างเสน่ห์ที่ไม่เสื่อมคลาย สัจจะ ความจริง พูดความจริงอย่างมีเมตตา อย่าทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองด้วยคำโกหก เมตตาจิต เจตนาดี พูดเพื่อสร้างกำลังใจและเสนอแนวทางแก้ไข หลีกเลี่ยงการตำหนิหรือการระบายอารมณ์ กาลัญญุตา รู้กาลเทศะ ใช้ขันติคือความอดทน รอเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการสื่อสารเรื่องสำคัญ อัตถจริยา ประโยชน์ พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังเท่านั้น และละเว้นวจีกรรมที่เป็นพิษ 4 ข้อ พูดเท็จ ส่อเสียด หยาบคาย เพ้อเจ้อ ปิยวาจาคือวาสนาที่แท้จริง การฝึกปิยวาจา คือการสร้างวาสนาทางวาจาให้แก่ตนเอง เพราะมันจะส่งผลในทุกมิติของชีวิต วาสนาทางสังคม คุณจะกลายเป็นผู้ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดของคุณสร้างความรู้สึกปลอดภัย ไว้ใจ และความเคารพแก่ผู้อื่น วาสนาทางอาชีพ คำพูดที่เปี่ยมด้วยสัจจะและอรรถจริยา จะสร้างความน่าเชื่อถือในการทำงาน ทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกการเจรจาและการตัดสินใจ
วาสนาทางจิตใจ คุณจะมีความสงบภายใน เพราะคุณไม่ต้องกังวลถึงผลกรรมของการพูดที่ขาดสติอีกต่อไป ปณิธานแห่งวาจา การจบและเริ่มต้นใหม่ ขอให้เพื่อนๆ ตั้งจิตให้มั่น และตั้งปณิธานแห่งวาจาร่วมกันในวาระสุดท้ายนี้ครับ ปณิธานที่ 1 ฉันจะพูดด้วยสติก่อนเสมอ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะใช้สติตรวจสอบคำพูดของตนเองก่อนทุกครั้ง ข้าพเจ้าจะควบคุมโทสะด้วยขันติและอานาปานสติ และจะไม่ปล่อยให้วจีกรรมที่เป็นพิษทำลายความสัมพันธ์ของข้าพเจ้าอีกต่อไป ปณิธานที่ 2 ฉันจะเป็นผู้ให้ทางวาจา ข้าพเจ้าจะพูดเพื่อสร้างสรรค์ไม่ใช่เพื่อทำลาย ข้าพเจ้าจะฝึกปิยวาจาโดยการให้คำชม ให้กำลังใจ และเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นประโยชน์เสมอ เพื่อสร้างวาสนาดีให้แก่ตนเองและผู้อื่น ปณิธานที่ 3 ฉันจะสร้างเสน่ห์ที่ไม่เสื่อมคลาย ฉันเชื่อมั่นว่าการดำรงตนด้วยความจริงใจและเมตตา จะทำให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีเสน่ห์ทางวาจาที่ไม่เสื่อมคลาย และสามารถซื้อใจได้ทุกคนด้วยคุณธรรมภายใน ข้อสรุปสุดท้าย จงจำไว้ว่า ปิยวาจาไม่ใช่เทคนิค แต่เป็นการฝึกจิตครับ การที่เราสามารถควบคุมคำพูดของเราได้นั้น คือการที่เราสามารถควบคุมโลกทั้งโลกของเราได้แล้วครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเป็นผู้มีเสน่ห์ทางวาจา และมีความสุขสงบในทุกการสื่อสารครับ สวัสดีครับ